สวัสดีครับ ผม Kong Bunyawat นะครับ ก็วันนี้ผมมาแบบว่าชุดนักศึกษาอีกแล้วนะครับ ก็ช่างมันเถอะครับ ถึงใส่ชุดอะไรผมก็ดูหล่อหมดนั่นแหละครับ ก็ในวันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะครับ เป็นวันเกิดของนักแสดงช่องเจ็ดคนคนหนึ่งนะครับ ชื่อว่าพี่มิน พีชญานั่นเองนะครับ ถ้าเกิดผมพูดชื่อนักแสดงคนนี้ผิดก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ก็ขอให้วันเกิดปีนี้นะครับ มีความสุขร่าเริงแจ่มใส สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็เป็นที่รักต่อทุกๆคนด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดผมกับพี่มินได้มีโอกาสได้ร่วมถ่ายละครด้วยกันก็จะเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเลยนะครับ แล้วสมมุติแบบว่าถ้าเกิดว่าผมกับพี่มินได้ถ่ายคลิปด้วยกันก็จะเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเลยนะครับพี่มินครับ ใครนะครับที่อยากจะติดตามผลงานของพี่มิน พีชญาก็ไปติดตามกันได้นะครับ ทุกช่องทางเลยนะครับก่อนจากกันไปครับไหนๆก็มาถึงขั้นนี้แล้วก็ร้องเพลงอวยพรให้พี่มินฟังสักหน่อยก็แล้วกันนะครับฮัลโหลครับพี่มินครับสุขสันต์วันเกิดนะครับ เดี๋ยวผมจะร้องเพลงอวยพรวันเกิดไปให้ฟังนะครับตั้งใจฟังดีๆนะครับพี่มิน Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to มิน พีชญา Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่มิน ถ้าเป็นไปได้นี่ถ้าเกิดผมได้มีโอกาสได้ร่วมงานกันกับพี่มิน พีชญาก็จะเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเลยนะครับ ถ้าเกิดผมได้ถ่ายคลิปกับพี่มินเนี่ยก็จะแบบว่าเป็นแฟนกันกับพี่มิน พีชญาหนึ่งวันอะไรทำนองนี้นะครับ
Wow.
ถือว่ามาเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียว
夜明けまで海辺走って潮騒に包まれたいね。彼女の仕草が甘いね。君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming 誰も告げない。